แม่น้ำห้าสายเป็นห่วงอารมณ์ท่านนายกไหมคะ
ห่วงใครนะ
อารมณ์ท่านนายกอะค่ะ
ห่วงผมเรื่องอะไรอารมณ์ผมเป็นคนอารมณ์ดีจะตาย ผมเป็นคนอารมณ์ดีนะจริงๆนะผมเป็นคนตลก ก็ไม่เห็นนะเวลาผมตลกว่าคุณก็ตลกผมตลอดอะ เวลาผมเสียงดังบางทีผมก็แกล้งก็ได้ ส่วนใหญ่ผมจะแกล้งนะเวลาหงุดหงิด แกล้งหงุดหงิดไม่ได้หงุดหงิดจริง แต่อย่าทำบ่อยแล้วกัน อย่าแย่บ่อยนะขอบคุณทุกคนนะต้องการให้ทุกคนยิ้ม ทำไมมันทำตาปอยเป็นไร ง่วงนอนดิ จริงมากแล้วนอน ฉันได้นอนกลางคืนไม่หลับเลยเดี๋ยว นึกถึงคำตอบจะมาตอบเธอ อ้าวหลับไปแล้ว ตัวก็ใหญ่ยังหลับเร็วเดี๋ยวเถอะ นะ เมื่อเช้าเขาบอกมีสองอย่างคนชื่อคุณสมชายกับคุณสมนึกไง คุณสมชายเนี่ยเขาตื่นแต่เช้า มาทำงานแต่เช้าใช่ไหมเตรียมงานประชุมประเชิญนายก็รับ ใช่ไหม ก็ก้าวหน้าอีกคนหนึ่งเทียบกันคุณสมนึกตื่นก็สายมาทำงานก็ไม่ทัน หนังสือทุ่มหัวทุ่มหูถึงเวลาก็ไม่ได้รับการเลื่อนชั้นเลื่อนเท่านั้นจะเป็นสมชายหรือสมนึกเลือกเอา หรือจะเป็นผสมกันก็ได้ คือต้องปรับตัวเองนะไม่เป็นไรผมอย่าเล่นนะเผอิญผมหันไปเห็นพอดีอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็ว่าผมพูดเสียงดังแล้วนะนั่นเนี่ย นะปกติทหารเนี่ยยึดพื้นแล้วนะ
ประชาชนก็ฝากความหวังไว้กับท่านนายกเนี่ยท่านนายกคิดว่ายังฝากความหวังไว้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
นี่มันถามแบบนี้มันถามไม่สร้างสรรค์
สร้างสรรค์แล้วนะคะหมายถึงว่าประชาชนเขาก็หวัง
ไปลงอุโมงค์ไป อะไร ก็ลูกสาวเขาให้มาก็กำไรธรรมดาเนี่ยโธ่ เขาบอกได้ลมเย็นเหมือนหินไง เนี่ยตั้งแต่ใส่มาโมโหตั้งแต่เช้าเลย ขอบคุณครับ อะไรนะ
หิวข้าวหรือยังคะพอแล้วมั้งคะนายกจะได้ไปกินข้าว
ไม่มีไม่หิว
แสดงว่ายังพูดได้ต่อใช่ไหมคะ
ก็ความหวังไงความหวัง
ท่านนายกถอดหิน
ความหวังอย่าทำลายความหวังของท่านท่านบอกผมเป็นความหวังเดียวอย่าทำลายผม
ท่านนายกถอดหินสีไปแล้ว
ไม่มีใครทำอ่ะฮะ ถอดแล้วไม่มีแล้วเนี่ย
โมโหเลย
เมื่อวาน
เมื่อวานก็อารมณ์ดีอยู่นะ
เอ้ยเป็นอย่างนี้แหละก็ คนสูงวัยอ่ะจะอะไรล่ะ อะไรนะ
สาวน้อยใจไหมคะ
ไม่มีแล้วก็บอกเขาแล้ว แต่เขารู้แล้วอะไรก็เอาไม่อยู่ อารมณ์ดีปกติเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนดีนะเป็นคน
นักข่าวก็พยายามถามหวาน
โรแมนติกอะไรอยู่เหมือนกัน
เชื่อค่ะว่าอารมณ์ดี